วันนี้นะคะ เราก็เลยจะมาทำอาหารสุ่มจานยักษ์อะตอมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้อะตอมจะสุ่มได้อะไรผู้หญิงสวยเลือกได้ก็ทันที
ให้เลือกอาหาร
เฮ้ย
นี่เอาจริงมันก็น่ากินอยู่นะ
หอมอยู่นะพี่
ได้อยู่นะเนี่ย
เออ
ชวิง สวัสดีค่ะทุกคนเซย์อะตอมค่ะ ปิ๊บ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 วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ที่ไหนที่ไหนอะกระทะใหญ่ขนาดนี้ดูดิใหญ่กว่าหน้าหนูประมาณสิบเท่าเราอยู่กันที่บ้านพี่ปั้นพี่โป้งค่ะทุกคนจากช่อง The Fadd ที่ครั้งที่แล้วนะคะเราไปกินร้านบะหมี่โหน่งกันแล้ววันนี้นะคะเราก็เลยจะมาบ้านพี่เขาแล้วเราก็จะมาทำกับข้าวกันที่นี่นะคะทุกคนไม่ใช่กระทะใบนี้ภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่าอะไรเพราะว่า โอ้ไหลเหมือนจะหักทุกคนทำอาหารแบบจานยักษ์อะเดี๋ยวมันจะธรรมดาเกิน get feel ปะคือพี่เขาแบบเป็นแชมป์กินจุอะทุกคนคือแบบจานยักษ์ยังไงก็แบบกินหมดอยู่แล้วปะวันนี้นะคะเราก็เลยจะมาทำอาหารสุ่มจานยักษ์อะตอมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้อะตอมจะสุ่มได้อะไรและพี่ปั้นพี่โป้งก็ไม่รู้ด้วยว่าพี่ปั้นพี่โป้งจะได้กินอะไรเพราะตอนนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าวัตถุดิบคืออะไรก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปพร้อมกันนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะไปจิ้ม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 พี่ปั้นพี่โป้งมาช่วยกันเลือกโอเค
สวัสดีครับช่องเดอะแฟนนะครับ
สวัสดีครับ The แฟนนะครับ
ครับผมครับยินดีต้อนรับครับ
วันนี้น้องจะมาทำอะไรพี่กิน
อย่าแย่งกันพูด
เอ้า
อ่า
พี่ไม่แนะนำตัวเหรอคะเดี๋ยวคนดูสับสนนะว่าคนไหนคือใครเผื่อพี่สับสนอะ
อ่า ให้น้องอะตอมทายก่อนไหม
หนูไม่ต้องทายแล้วทุกคนเคยเจอแล้วเนี่ยจำได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่น้องต้องทำจำหน้าแฟนน้องได้ดิ
เออ
เจอคนไหนอะ
แฟนสาวๆมาทำอาหารให้ถึงบ้านนี่แบบโอ้ยมันแบบมัน
อ่า อ๋อ
เข้าใจได้คือเราไปกินข้าวกันครั้งเดียวถึงเวลาน้องแบบขอมาบ้านพี่มาแบบเดี๋ยวทำอาหารให้พี่กินเลยคือมันแบบ
ละลายอ่ะคือ มาทำ
อืม
พี่รู้สึกว่าแบบ
พี่คิดไปไกลมากเลยนะ
เออคิดไปไกลมาก
ประทับใจประทับใจประทับใจ
ประทับใจ ประทับใจเอาคือน้องอะตอมจะทำมารสชาติยังไงนะพี่บอกเลยพี่กินได้หมด
นะ
โอเคแล้วน้องอะตอมจะมาทำอะไรให้พี่กินฮะวันนี้
คือวันนี้เอาจริงๆอะหนูไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่รู้เหมือนกันสิ่งที่เรามาวันนี้เกิดขึ้นมาได้เพราะว่าตั้งใจจะมาทำกับข้าวอยู่แล้วพี่ทีมงานก็เลยบอกว่าถ้างั้นสุ่มเลยคือเดี๋ยวเราจะช่วยกันสุ่มเพราะว่าถ้าเกิดจะให้หนูสุ่มคนเดียวอะหนูกลัวแบบไม่มีใครช่วยรับผิดชอบเผื่อมันกินไม่ได้
ได้ไม่รู้ได้ไง ครับผม
มามีอะไรสุ่มบ้าง
ได้ โอเคค่ะก็เดี๋ยวเราจะสลับกันเลือกเนาะเราจะสลับกัน
ได้ครับ
ได้ค่ะ
เลือกจนกว่าของจะหมดโอเคนะคะ
โอเคได้ครับผม
ห้ามหันไปดูนะห้ามหันไปดูนะห้ามหันไปดูนะคน
อ้าว
ให้เลือกซ้ายหรือขวาเหรอ
เลือกแล้ว ใช่
ถ้าตอมเลือกซ้ายรัวๆแสดงว่าน้องรักพี่แล้ว
เออ
งั้นเลือกตรงกลาง
อันนี้หมวดแรกเป็นหมวดคาร์โบไฮเดรตซ้ายหรือขวาดีจ๊ะ
คาร์โบไฮเดรต ผู้หญิงสวยเลือกได้ก็ทันที
ให้เลือกอาหาร
ให้เลือกอาหารโอเคโอเคโอเค
เออ
เซลเซลละแกงตัวเองหนึ่ง
เกลียดข้างหลังมากเลย อย่าหันไปดูนะ
ไปดูนะ
อย่าหันไปดูนะ
เราจะถือคติตั้งแต่เด็กมานะคะใช้มาตลอดคือขวาร้ายซ้ายดีเพราะฉะนั้นเลือกด้านซ้ายค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ครับ
รู้สึกแบบใจสลายอะ
นี่ครับ นี่ครับ
อกหักอะ
อะไร
เส้นสปาเกตตีค่ะได้แป้งมาแล้ว
อันนี้เป็นหมวดอะไร
ฝั่งไหน อันนี้เป็นหมวดโปรตีน
อ่
ปกติ
โปรตีน
า
ใจตรงน้องก็ตอมอยู่แล้วผมต้องเอาข้างซ้าย
งั้นคุณเอาเลยรอบนี้ผมงอน
ให้เลือกด้วย
ไม่เลือกเลยซ้ายฮะ
ข้างข้างซ้ายเป็นไก่ค่ะ
ส่งมาเลยไก่
ไก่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 
อืม
อันนี้หมวดไข่
หมดไข่หนูจะจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะแต่ประเด็นคือจำไม่ได้ว่ามันจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรือ
สลับที่กันหน่อยหลอกน้องอะตอมหน่อยดิซ้ายขวาข้างหลังอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ไม่ยอมมันไม่ยอมค่ะ
ไม่ยอมอ่ะ
พี่แทนเร็วจ้ำจี้หน่อยเร็ว
เยี่ยมเยี่ยมมองมองนะขุนทองร้อง
กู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 อีกทีกูอีกที
น้องมีใจให้พี่แล้วล่ะข้างนั้นนะ อันนี้เป็นไข่นะไข่ สี่ฟอง
ทำไมน้องไม่เรียกไข่พี่
อ่ะก็หมดผักเอาเฮ้ย
ผมเอานี่
โกงไอ้แป้น
อ๋อห้ามมาไม่รู้
ไอ้แป้นโกงน้องไง
ก็เลือกฝั่งขวาไงคือถึงน้องไม่เลือกผมผมก็เลือกน้องได้มันอยู่ที่ความไว
น่าด้านมาก
อันนี้ผักอะไรเนี่ย
คณะ
อ๋อคะน้า
เดี๋ยวหนูจะนับหนึ่งถึงสิบ
พี่ไม่สลับพี่อยู่ข้างเดิมน้องก็เลือกพี่บ้างแหละ
แล้วให้พี่ปั้นกับพี่โป้งสลับกันเรื่อยๆได้ไหม
อ่
ได้
แล้วเดี๋ยวรอบนี้หนูจะเลือกฝั่งนี้ไม่ก็เดี๋ยวให้เขาหมุนกันเรื่อยๆไง
า เอาแล้ว ก่อนจะได้เลือกพี่ว่าตีกันตายก่อนข้างหลังอ่ะ
เอาแล้วยัง
อันนี้เป็นหมวดซอสค่ะเป็นเครื่องปรุง
พี่คือซอสคือสำคัญมากอะเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ใช่
โอ้ยทำสิ
สิบค่ะก็เมื่อกี้บอกแล้วว่าจะเลือกฝั่งนี้ก็เลือกฝั่งนี้แล้วถ้าซอสมันไม่อร่อยนะคือหนูต้องกินด้วยอะ
อืม มามา นี่ไงพี่เลือกฝั่งน้องเลือกฝั่งนี้ นี่พี่จะบอกให้ซอสจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรพี่ฝั่งพี่อะแซ่บกว่าซอสอีก
ซอสหอยนางรม
โอ้
ต่อไปเป็นหมวดพริกค่ะเพิ่มความแซ่บ
เอาไหนวัยรุ่น
เป่ายิงฉุบไหม
เออ
ไปหยบถ้าเกิดใครชนะก็เอาฝั่งนั้น
ผมว่าการจีบผู้หญิงอะเรื่องดวงก็สำคัญมาก
มา
ยิงชุบ
ยิงชุบ เดี๋ยวผมบอกแต่ของเนี่ยผม
โอ้
นี่ได้นี่มา
สิ่งที่ได้ก็คือพริกขี้หนู
พริกขี้หนู
เผ็ดตายกันไปข้างหนึ่ง
อันนี้จะมีให้เลือกคือไข่ต้มกับขนมปังเราจะเอามาผสมกันไม่รู้ว่าไข่ต้มหรือขนมปังอยู่ฝั่งไหน
ชุบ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 
อันไหนล่ะ
แล้วสองอันเลยไม่ได้เหรอ
ได้เอามาเลยสองอันเลยมา อันนี้คือวัตถุดิบหลักของเรา
อาหา
อะไรนะตอนนี้
เราจะกินหมา
นี่ไข่ต้ม
นี่
ตัวนี้เรียบร้อยมากเลย
เอาจริงๆแล้วเมื่อกี้แค่ล้อเล่นมามามา
อันนี้เป็นหมวดสุดท้าย เป็นน้ำจิ้ม
ถ้าน้องเลือกพี่แล้วน้องไม่ผิดหวังแน่นอนพี่แบบ
อันอันไหนมันเข้ากันยิงลงตัวเลยครับอะตอม
เฮ้ยเลือกเลือกเลือกฝั่งหนึ่งพี่บอกเลยน้ำปลาร้า
ถ้าขนาดนี้เรารู้แล้วค่ะว่าจะเลือกฝั่งไหน
ไม่ไม่มันไม่ใช่มันไม่ใช่น้ำปลาร้ามันไม่ใช่ไอ้ป้ามันหลอกฝั่งนู้นมันเป็นดีบัว
อินเสิร์ตภาพดีวัวให้หน่อยได้ไหมคะดีวัวคืออะไรอ๋อ
เอาไปใส่ในน้ำจิ้มแจ่วมันจะกลายเป็นแจ่วขม
อ่า
ฟังขนาดนี้อย่าไปเลือกมันเลย
อุ้ยมันจะขมๆหน่อยฮะ
ฉุบเลยได้ไหมคะชนะฝั่งนี้แพ้ฝั่งนี้
อ่ะยิงยาวปากกระเป๋ายิง
เอาฝั่งยิงจุ๊บ
อันนี้
แพ้
แพ้
แพ้ฝั่งนี้
เอ้ยทำไมต้องพูดกัน ทอดพริกสีราชา
ซอสพริกโอเค
นี่ไงไม่ชอบพี่ทีหมาเห่าลั่นทุ่งเลย
ดู แต่ก็ฟังดูเป็นน้ำจิ้มอยู่นะคะหนูอะตอนนี้คิดออกแค่ว่ายังไงอะเราก็ต้องเอาเส้นอะลงไปผัดเราที่เราลงไปผัดอะมันก็ต้องมีไก่แล้วเราก็ต้องใส่ผักอะเรามีผักเรามีคะน้าใส่พริกไหมแซ่
ครับ ไก่
ไปใส่ให้หมด
พริกเลย
บๆ
เลย
โอ้ย
เออแล้วเราก็ปรุงอะไรก็ตามที่เรามีซึ่งพี่ไม่รู้มันจะออกมาเป็นเมนูอะไรว่าเป็นสปาเกตตี้แซ่บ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 มั่วตัวตัวตะลุตัวตัวแล้ว
พริก
น้องน้องอย่า
กันค่ะ
พี่ว่า
ทำน้องอย่าทำท่าทางแบบเมื่อกี้
ทำไมอะ
พี่เขิน
เอา
สร้างชื่อเมนูให้ง่ายๆเลยสปาเกตตี้คนน่ารัก
เออเพลงต้องมาแล้วคิมิโนโตะต้องมาแล้วตอนนี้
สปาเกตตี้คนน่ารัก
เออได้ค่ะ
โอ้สปาเกตตี้อะตอมมั่ว
พี่ได้อยู่นะพี่เรียกเหมือนไอ้นี่เลยอะเวลาที่แบบว่าสมมติว่าเราอยู่บ้านใช่ไหมพี่แล้วแบบของในตู้เย็นอะมันเหลือเยอะๆอะแล้วเราก็แบบเอาทุกอย่างมาใส่เหมือนเวลาหนูทำข้าวผัดกินเองอะหนูขอเลือกชื่อสปาเกตตี้แซ่บๆมั่วๆตัวๆ
อ่า
by อะตอมที่บ้าน the fadd
พี่เรากินอย่างเดียวละกัน
ไม่
ไป
จริงอ่ะ
รอก่อนนะคะไปนั่งรอนะคะเชิญนะคะเป็นแบบลูกค้า วี ไอ พี โนหนึ่ง ตอนนี้หนูจำชื่อเมนูไม่ได้นะคะแต่เราจะเริ่มจากการต้มเส้นก่อนละกันเขาบอกว่าให้ต้มหกนาที เฮ้ยแต่สองห่อก็คือแบบโลนึงเลยนะตอนแห้งโลนึงอะถ้าต้มแล้วคือเป็นกี่โลห้าโลหรอ
ใส่ไปแล้วเดี๋ยวมันไม่เวลาไม่เท่ากัน
เดี๋ยวมันสุกไม่เท่ากันเอออะ
ได้มาเดี๋ยวระหว่างรอเส้นตกเดี๋ยวน้องอะตอมหั่นผักพี่หั่นไก่ให้
หยิบมีดกับเขียงมารอแล้ว
โอ้
นี่ผมเตรียมไว้
โห
มีผู้ช่วยเราหั่นผักเป็นเล็กๆดีไหมอะ
มามามา อกไก่เลย
สักสองจาน เอ้ย
เล็กไปเหรอสรุปหนูทิ้งหมดไม่เหลืออะไรให้กินแล้วเนี่ย
ใช่
เฮ้ย
มันหก
อ้าวหกหกหก
ไม่ใช่พี่ไม่ได้หมายถึงหกพี่หมายถึงมันหกนาทีไม่ได้เพราะเดี๋ยวเราผัดต่อใช่ไหมเดี๋ยวมันจะสุกเกินเอาขึ้นเร็ว
หก อ๋อ อ๋อโอเค โอ้โห ทุลักทุเลจังเลยอะเราอะผักก็ยังหั่นไม่เสร็จนี่ ยังไม่ขึ้น
มา
เลย
เฮ้ย
ขอโทษนะอุ้ยเผลอจับมือขอโทษจ้ะ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
เออ
เออยกมา มานะ
มันมันสุกแล้วนะมันได้ได้นะถ้าผัดแล้วมันยังไม่ได้เราก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนึง
เออตอนนี้เราก็ลวกเส้นเสร็จแล้วนะคะทุกคนขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปผัดชงเชงชงเชงเครื่องทุกอย่างที่เราหั่นตอนแรกเมื่อกี้พยายามจะหากระเทียมไม่มีตอนนี้จะได้แค่ผัดพริกล้วนๆไม่มีกระเทียมแล้ว ใส่น้ำมัน
เยอะหน่อยแหละเพราะว่า
อันนี้อันนี้เยอะยังอ่ะ
ไอ้นี่เยอะมาก
เอาจริงอะพี่กระทะใหญ่มากกะไม่ถูกเลยอะอ่ะใส่อีกแล้วกันพี่อุตส่าห์โฆษณาไว้แบบว่าเฮ้ยพี่หนูทำกับข้าวเป็นนะตอนนี้คือ ให้เอาพริกก่อน
ใช่พริกก่อน
ผัดให้หอม อ้าวกระเด็น
โอ้อะไรหมดเลยเหรอ โอ้โหชิบหายอะไรปั้นโป้ง ต่อไปไก่ลุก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 
โอ้
หนักหนัก
โอ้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  อ่า อะไรนะ อกไก่ต้องมีคนหมักอกหักต้องมีคนใหม่แต่เนี้ยไก่ไม่ได้หมักไม่มีการหมักอะไรทั้งนั้นผัดเลย
ตอบอกหักหรือเปล่า
ไม่อกหักค่ะ แต่หนูยังโสดอยู่นะหนูยังโสดหนูเลยไม่อกหักไง
เฮ้ยปรุงบ้างปรุงบ้างปรุงบ้าง
โอ๊ย แอะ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 
เครื่องปรุงหลักของเรา
ลืมโฆษณาเลยว่าอันนี้คืออันที่เราได้เลือกนะคะทุกคนเฮ้ยกลิ่นมันก็กลิ่นมันก็ดูดีอยู่นะเฮ้ยหนูชอบกระทะ
ลองเคียงไหมฮะ
ชงเชงมากเลยเราใส่ผักได้เลย แบบเจ้มจนนะเราเจ้มจนกลัวมันไม่อร่อยเราก็ใส่ใส่ไปก่อน
เสียงดวงเอานะปั้นโป้ง
มีใครอยากลองชิมไหมคะตอนนี้ เอาจริงว่าหนูไม่กล้าชิมเลย
น้องอะตอมอยากได้น้ำไหม
นิดนึงค่ะใส่เลยนิดนึงค่ะ
นิดนึง นิดนึงเฮ้ยหอมมากอ่ะน้องตอมเฮ้ยหอมมาก
พอแล้ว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  เฮ้ยหอมมากกินได้แน่ๆเลยพี่คะใส่เลย
ใส่เส้น
เส้นมา
นั่นดิ
ยกเลยอ่ะยกไหวยกไหว
ไหวปะ ไม่ไหวพี่ยกให้ได้นะ
หนูยกได้หนูยกได้ ชึกฉักชึกฉักโอ้โหแย่แล้ว
นี่ต้องทำนี้
sample ไหม sample sample
หรือเปล่า
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
คือแต่อันนี้ไม่ต้องใช้แรงเยอะพี่เข้าใจ
อ้าว
เรียบร้อยเข้าทาง
ไข่น้องพออร่อย
เฮ้ย
นี่จริงๆมันก็น่ากินอยู่นะ
หอมอยู่นะพี่
ได้อยู่นะเนี่ย
เออ
ก็ดูกินได้นะว่าแต่แต่ว่ารสชาติเป็นยังไงนี่อีกเรื่อง
แขนสั่น
ไอ้ อะไรนะคะชื่อเมนูอะไรนะคะชื่อเมนูอะไรนะ อะไรมั่วๆตัวๆอะไรสักอย่าง
มัวมัวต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 ัว
ฝีมือน้องอะตอมน่ากินมาก
ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวตกแต่ง
เหงื่อตก เพิ่งเคยใช้คำนี้ครั้งแรกทุกคนชอบมากเลยอะซื้อกลับไปไว้ที่บ้านได้ไหม
บรืดไข่ดิ้น
แตก แตกอ่ะแอบไปซ่อนไว้ข้างในได้ปะแบบว่าน้องแตกก็เอาเข้าไปข้างใน เอาจริงป่ะพี่ตอนนี้หนูมือสั่นหมดเลยอะเพราะว่ามันหนักอะเนี่ยแล้วมันแบบว่าอย่างเงี้ยไม่ได้เห็นปะเนี่ยดูดิเนี่ย
อ๋อ ก็คือกล้ามเนื้อมันล้า
เออเนี่ยเนี่ยดูดิเห็นปะบอกเขาบอกกันเนี่ยนะให้เลือกพี่ให้เลือกพี่แต่ไม่เห็นช่วยเลย
เฮ้ย
ไปไหนมา
ใส่ทุกอย่าง
สุดท้าย
สุดท้ายของเรา
ถือว่า mission complete ไหมคะเพราะว่าเราใช้วัตถุดิบ ครบทุกอย่างเลยนะเนี่ย
คอมพลีทอีก
โอ้
ชามนู้นชามพี่ขอรูปหัวใจ
นี่เบี้ยวด้วย
ก็ก็หัวใจอยู่นะก็
ก็ก็หัวใจอยู่ได้ได้ได้
ทุกคนคะเสร็จแล้ว
ทำไมหนูไม่ถือเอง
เพราะว่าหนูถือไม่ไหว
หนักเหรอ
หนักหนักจานหนัก
แล้วหนูจะกินอันไหนหนูจะลองชิมไหมมันคือ
ก็เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะเดี๋ยว
ข้าวเทียบ
เดี๋ยวนะอันนี้พี่ปั้น
ครับ
เออ
อันนี้พี่โป้งหนูเข้าใจว่าพี่โป้งเป็นคนเงียบๆใช่ไหมแต่แต่วันนี้พี่โป้งพูดเก่งมาก
อ่าเงียบไหม
ใช่วันวันนี้พูดเยอะมากวันนี้ปั้น
ไม่พี่
ใช่ไหม
เงียบอ่ะ
เออปกติจะเป็นพี่ปั้นใช่ไหมคะที่แบบพูดเก่งๆ
มันเงียบจริงวะมันนั่งยิ้มอย่างเดียว
มันมีความสุขแล้วมันแค่นี้
ผมผมเขินไม่ใช่อะไรหรอกผมเขิน
พอใจแล้ว
คือแบบมันจานยักษ์จริงๆทุกคนดูแล้วทุกคนดูจานหนูจริง
อันนี้คือ
เป็นจิ๋ว
ปกตินะมันไม่ใช่ไซส์จิ๋วนะแต่พอมาเที่ยวกันปุ๊บมันดูจิ๋วขึ้นมาเลย
เออ เออมันดูจิ๋วเลยอะ
เฮ้ยแต่ถึงน้องอะตอมจะทำจานใหญ่แต่น้องอะตอมอะทำได้น่ากินมากโหคือแบบตกแต่งดูดีเอาไข่เยี่ยวมาไหมเฟี้ยวฟองก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวน้องอะตอม
โอ้ เซียวฟองเซียวฟอง
เออเฟี้ยวฟอง
เออให้ชิมให้ชิมให้ชิมขอบคุณค่ะค่
ให้ชิม
มาพี่ลองดูน้องอะตอมชิมก่อนเลย
ะ อ๋อ
เฮ้ย
เขาเรียกว่าหน่วยกล้าตายว่า Lady First รักน้องรักน้องยังไงให้น้องกินก่อน
อ๋อ บอกเลยเอ้ย
คือน้องกินผู้ดีมากปั้นทำอย่างน้องนะม้วนเส้นนะ
ข่มขืนมากตายละ
พี่พี่จะจำวิธีม้วนเส้นไว้
ดมก่อนว่าหนูหนูติดนิสัยดมอ่ะไปไหนต้องดมก่อน
ต้องดมก่อน
โดนจ้องอ่ะ
เป็นไงรสชาติพี่ลุ้นเหมือนกัน
ประมาณแปดสายตาจ้องอยู่ที่น้อง
งงอ่ะ
รสชาติงง
รสชาติงงง
นี่มันเป็นรสชาติอะไรก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> พอกินได้ค่ะ
ทำไมมันเจ๋งอย่างนั้นพอกินได้ได้พอกินได้มา
พอกินได้
พี่ลองเมื่อกี้น้องจิ้มแล้วม้วนใช่ไหม
พี่จะลอง
เฮ้ยพี่ไม่ต้องกินหมดก็ได้นะ
ถ้าน้องทำมายังไงพี่ก็กินหมด
โอ้ย
ไอ้คำพูดว่ากินไม่หมดก็ได้มันเป็นการดูถูก
เอ้ย
มาม้วนเส้นแบบน้องอะตอม
โอ้
สงสารนะ
อืมอร่อยจริงคือมันมี
เฮ้ย
เอาดี
กลิ่นพริกแล้วกลิ่นอืมคือมันแบบรสชาติหอมกลมกล่อมกำลังดีเฮ้ยอร่อย
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยอย่างงี้พี่เอามา
จริงปะเนี่ย
สักแปดกิโลพี่ก็กินหมด
เฮ้ย
จริงๆแต่ผมว่าเข้ากับซอสพริกที่ใส่ไปทีหลังด้วยเพราะซอสพริกน้องเลือกของโป้งไง
หนูกินด้วยเดี๋ยวเหงา
ผมว่าเข้ากับพริกขี้หนูมากกว่านะ
เอาละเกทับกันละ
ขอใส่ซอสพริกเพิ่มได้ไหมคะหนูก็คือรับจ็อบทำอาหารตามบ้านแล้วนะต่อไป
พี่รับประจำ
โอ้ใส่เพิ่มให้ไหมคะ
ได้จ้ะมา
เอาเท่าไหร่ดีคะ
เอาความรักเลย
โว้ไปเลยหมดขวด
หมด เฮ้ย
ต้องให้มัน
เหลือให้พี่
ไม่ต้องให้มัน
พอดีพอดีพอดีอ้ายหยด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 พอดีพอดีนี่
ด้วย เฮ้ยน้องคนละครึ่งไม่ได้นะรักเราไม่เท่ากันอ่า
พอแล้วหน่อย ก็เท่ากันทั้งสองคนค่ะตอนนี้
อ๋อ
โอเคเท่ากันเท่ากันคือเข้าในตรงกลาง
ช่องเราก็เรียบร้อยดีนะบ้งแต่ช่องน้องเราเหมือนพวกแบบฮารัสเมนต์อะ <laughs> ไม่คำพูดก็สายตา
บอกคนดูว่าไม่ต้องคิดมากไม่คิดมาก
พี่น้อง
โอ้ย
เออพี่น้องพี่น้อง
เอาบอกบอกก่อน
เจ็บ
เจ็บเจ็บ
เจ็บ <laughs> เนี่ยเขาชอบสร้างกระแสเขาชอบสร้างกระแส พอเห็นแบบพี่เขากินได้แล้วหนูก็แบบ
อืม
ประทับใจหนูกลัวพี่กินไม่ได้ไม่ใช่อะไร
อืม
หนูต้องเขี่ยอันนี้ก่อน
กินได้ถ้าน้องตำใส่มาไม่กินได้หมด
เอ้ย เดี๋ยวพี่เข้าใจว่ามันเป็นคะน้าไงเดี๋ยวต้องต้องมาหาสีเขียวฝั่งนี้ด้วยกินไปหรือยัง
ไม่เป็นไรพี่
หูเบลอเลยนะ
นี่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 
กินผิดเข้าไปนี่คือแบบ
กินได
น้องจ๋าพี่
้
นะ
ขอโทษ
ทำไมอ่ะโอ้
ถ้าน้องตัดมาพี่กินเนื้อ ทำไมพริกมันหวานขึ้นมาได้อะพริกขี้หนูมันหวานน่ะ
มันอยู่ที่คนป้อน
หนูกินน้ำแทน
นี่ผ่านผ่านไปแค่ประมาณห้านาทีเองนะ
ปกติพี่ปั้นกับพี่โป้งใครกินเยอะกว่ากัน
แล้วแต่เมนู
เมนูอย่างปั้นเยอะกว่านะ
เมนู
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
เต้นโป้งจะถนัดข้าวอ่ะปั้น
อ๋อ
ปั้นจะแถบเส้นขนมปังอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอาหารไทยอย่างเดียวป้องได้เปรียบเพราะมันเป็นข้าวส่วนใหญ่
พี่โป้งกินข้าวเก่งส่วนพี่ปั้นกินเส้นเก่งเพราะฉะนั้นต้องหมดแล้วต้องหมดแล้ว
อืม แล้วปกติน้อง
หมดแล้ว
ต้องหมดแล้ว
อะตอมชอบกินข้าวหรือกินเส้น
หนูเหรอคะแล้วแต่วันเอ้ยวันนี้อยากกินข้าวเอ้ยวันนี้อยากกินเส้นแต่ถ้าถามว่าเมนูอะไรที่ชอบกินจะตอบว่าข้าวผัดกะเพรา
อืมพี่ทำมันกะเพราอร่อยมาก
อืม
จริงเหรอ
พี่
จริง
อืมพี่ก็ทำกับ
ไม่ทันแล้วพูดไม่ทันแล้วผมพูดไปว่า
ไม่ทัน
กะเพราเนื้อกะเพราหมูกินเก่งมันก็แย่งน้องเขากินไงครับป้อง
เออ เฮ้ยเขาหมดก่อนหนูอ่ะหนูยังไม่หมดเลยอ่ะ
เฮ้ยน้องอะตอมค่อยกิน
เราโมแต่ฝอยไง
อันเนี้ยหมดนานแล้วอันเนี้ย
อืม
กำลังจะหมดหนูก็คือยังอีกสองคำ
ตอมไหวไหม
เดี๋ยวเนาะตามไปตามไปไหวไหวไหวมีคนมานั่งรอ
ไหน คนไหน
มีคนมานั่งรอ ทุกคนอะไรไม่รู้แต่ว่าหมาบ้านนี้น่ารักมากเลยอ่ะแบบดูดิ
เออหน้าน้องฟินมาก
ใช่
น้องกับแบน
ฟิน
มามาเล่นบ่อยๆได้นะมาตอนไหนก็ได้ไม่ติดเลยไม่ติดเลยมา
เอาละคือตอนนี้ไม่สนใจปั้นโป้งแล้ว
หมดแล้ว ตอนนี้ก็ต้องมาถึงคราวรีวิวนะคะจะให้พี่ปันพี่โป้งรีวิวว่าเมนูเมื่อกี้มันมันเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากเลยฮะคือมันมันเข้ากันไปหมดเลยนะคือตอนพี่เห็นหนูทำอ่ะพี่เห็นหนูมันผัดมันก็ไม่ค่อยมีแรงผัดหรือว่าอะไรพวกเนี้ยแล้วแบบใส่เครื่องปรุงอะไรพี่คิดว่ามันจะไม่อร่อยปรากฏออกมาแต่ปรากฏออกมาโอ้โหอร่อยมากนอกจากหน้าตาดีแล้วยังยังอร่อยด้วยพี่หมายถึงพี่นะ
ไม่คิดว่ายังไม่ โอเคโอเคโอเค
เล่นอาหารอาหารอร่อยมาก
บ้านไม่เห็นตอนน้องน้องปรุงนะแต่ว่ากะเครื่องปรุงอะไรได้แบบพอดีกว่าที่คิดคือไม่เค็มเกินไปไม่รสจัดเกินไปแล้วยิ่งเป็นอกไก่ด้วยเงี้ยสปาเกตตี้กินไม่มันไม่เลี่ยนเส้นลวกกำลังดีถึงพี่จะเป็นคนจับเวลาก็เหอะคะน้ามาตัดเลี่ยนตัดกรอบด้วยมันทำให้แบบจริงๆมันก็ดีนะถือว่าเป็นเมนูแบบฟิวชั่นที่โอเคผ่านพี่ให้ผ่าน
อร่อย
Mission อาหารสุ่มจานยักษ์ของเราวันนี้ complete ไหมคะ
คอมพีทนี่คอมพีท
complete ครับ
complete แค่นี้ ปรบมือให้ดังไปถึงหน้าปากซอยทุกคนเพราะว่าตอนที่หนูก่อนหนูจะมาคือหนูแบบตายวันนี้คือตายแน่แบบถ้ามันกินไม่ได้ทำไงคือหนูอ่ะกลัวมากก็แบบว่าทำแบบทำเยอะมากแล้วก็กลัวพี่เขาจะกินไม่ได้
เออคือหนูเก่งมากพี่มีรางวัลให้
ไหนคะ โอเค
พี่น้องพี่น้อง
เออพี่น้องพี่น้องก็จริงๆอะหนูไม่มีพี่ชายตั้งแต่เกิดมาคือไม่เคยมีพี่ชายแต่จะแอดตำแหน่งพี่ชายสองตำแหน่งนะคะวัน
เย้
เนี่ยได้ฮะก็ยัง่ดี
นี้ นี
เย้แต่
ก็ยังดี โอเคก็วันนี้ขอบคุณพี่ปานพี่โป้มากนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับอาหารอร่อยมาก
ฝากทุกคนกด Like กด subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเซย์อะตอมด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่องให้พี่the fadd ด้วยนะคะ
ครับ
ครับผมขอบคุณมาก
ฝากไหมคะ
ผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
โอกาสหน้าโอกาสหน้าถ้าเกิดว่ารอบนี้อร่อยแสดงว่ารอบหน้าหนูมาอีกได้ถูกไหม
มาได้ทุกวันเลยค่ะ
เอ อเดี๋ยวถ้ารอบหน้านะคะเรามีโอกาสนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาช่อง the fadd อีกนะคะรอบหน้าจะเป็นเมนูอะไรก็เดี๋ยวรอบหน้าให้ฝั่งพี่เขาคิดดีกว่าวันนี้ฝั่งเราแบบเตรียมมาสุ่มเออรอบหน้าให้พี่คิดรอพี่อยากกินอะไร
โอเคได้เลยจ้า
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย